สวัสดีตอนบ่ายสี่โมงเย็น อากาศดีไหม กำลังจะเดินไปที่ตู้ไปรษณีย์ ชมพริกก่อน กะเพรา โหระพา มะละกอ มะเขือ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ เริ่มร่วงเยอะละ มันจะเข้าหน้าหนาวสุดๆแล้วไง เราอยู่บ้านหลังสีฟ้านี่เนาะ สระว่ายน้ำ ช่วงนี้ไม่มีคนว่ายหรอก อากาศเย็น สนามเด็กเล่น ตู้ไปรษณีย์จะอยู่ตรงนู้น อยู่ใกล้ถนนรถวิ่ง หมู่บ้าน เนี่ย ที่เห็นเป็นน้ำนี่คือเป็นน้ำทะเลนะ เป็นริมริมน้ำทะเล หืม แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย แต่หนาว เราก็มาตามบ้านเลขที่ของเรา สี่สิบเอ็ด มีอะไรไหม แล้วเราก็กลับ ต้นไม้เริ่ม ใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มร่วงเยอะละ อันนู้นก็สุดแล้วเนาะ ติดถนนละ ติดถนน เอ่อ เขากั้นไว้เนาะ เป็นทางทางสะพานขึ้นข้ามแม่น้ำ อันนี้ก็สุดแค่นี้ แล้วก็ไปออกข้างหน้านู้น บรรยากาศโดยรอบถือว่าดี